สวัสดีครับ ผมนายนราวิชญ์ พิกุลทอง ชั้นม.4/5 เลขที่ 8 ครับ
สวัสดีครับ ผมนาย Warit Phuttha ม.4/5 เลขที่ 26 ครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงการเขียนโปรแกรมจำลองการทำงานของไฟจราจรครับ เชิญรับชมได้เลยครับ โอเคครับ นี่ก็จะเป็นโค้ด Setup ครับ โดยเราจะ Setup ให้จอ LCD เปิด Backlight แล้วก็เปิด Display ครับ และนี่ก็จะเป็นโค้ดที่เราใช้รันจริงนะครับ เป็นภาพรวมของโค้ดครับ โดยเริ่มแรกนะครับ เราก็จะกำหนดไฟสีแดงเป็น pin ที่ 13 ครับ แล้วเราก็จะนับถอยหลังจาก 20 ไป 0 โดยสิ่งที่แสดงบนจอ LCD เนี่ยก็คือคำว่า red แล้วก็ตัวเลขที่นับถอยหลังครับ พอครบ 20 วิแล้วไฟสีแดงก็จะปิดครับ และไฟสีเหลืองก็จะเปิดครับ โดยไฟสีเหลืองเราจะกำหนดให้เป็น pin ที่ 12 แล้วก็นับถอยหลังจาก 5 ไป 0 ครับ พอครบ 5 ไป 0 แล้วนะครับ ไฟสีเขียว ซึ่งเรากำหนดไว้เป็น pin ที่ 11 ครับ ก็จะเปิดขึ้น แล้วก็จะนับถอยหลังจาก 20 ไป 0 ครับ สิ่งที่แสดงบนจอ LCD ก็จะเป็นคำว่า green แล้วก็ตัวเลขที่นับถอยหลังครับ พอครบ 20 วิแล้วเราก็จะปิดครับ แล้วก็จะเป็นไฟสีเหลืองขึ้นเป็นเวลา 5 วิครับ แล้วมันก็จะวนลูปแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นคลิปตัวอย่างการแสดงผลครับ
โอเคครับ ต่อไปก็จะเป็นการแสดงโค้ดที่ได้เขียนเมื่อกี้นะครับ ลงใน Arduino นะครับผม อันนี้เป็นไฟสีแดงครับผม จะเป็นเวลาทั้งหมด 20 วินะครับ แล้วก็จะกลายเป็นไฟสีเหลืองทั้งหมด 5 วิครับ แล้วก็ต่อไปเป็นไฟสีเขียวทั้งหมด 20 วิครับ แล้วก็กลับไปที่ไฟสีเหลืองทั้งหมด 5 วิครับ แล้วก็ไฟสีแดงทั้งหมด 20 วิครับ